พ่อใบเตย โบกมือลาหลังลูกสาวเข้าเรือนจำพร้อมเผยสิ่งที่ลูกขอไว้ จากกรณีเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมาศาลมีคำสั่งฟ้อง ดีเจแมนใบเตยสุธีวัน กับพวกจำนวน 3 ข้อหาในคดีฉ้อโกงแชร์ฟอเร็กซ์-3D และนำตัวทั้งหมดยื่นฟ้องต่อศาลอาญารัชดา ญาติของทั้งคู่ขอยื่นหลักทรัพย์เพื่อขอประกันแต่ศาลไม่ให้ประกันระบุพฤติการแห่งคดี เป็นเรื่องร้ายแรงหากอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวมีเหตุอันควรเชื่อว่าจำเลยจะหลบหนี ก่อนคุมตัวส่งเรือนจำโดยทางด้านพ่อใบเตยหรือนายสุรศักดิ์ทวีสินได้โบกมือลาลูกสาว หลังถูกส่งตัวฝากขังที่เรือนจำทัณฑสถานหญิงกรุงเทพมหานครก่อนเผยอย่างสุดท้ายที่ใบเตยสุธีวัน ขอโดยช่วงหนึ่งผู้สื่อข่าวนั้นได้ถามว่าได้ให้กำลังใจลูกสาวหรือไม่ ซึ่งทางด้านพ่อใบเตยก็ได้ตอบว่าตนได้ให้กำลังใจลูกอย่างดีที่สุดและให้สู้ต่อไป ซึ่งพวกเขาไม่ได้มีอาการเครียดเท่าไหร่ยอมรับว่ามีความกังวลใจในเรื่องของลูกและฝากให้ดูแลลูกสาว น้องเวทมนต์ให้ดีด้วยก่อนที่จะขับรถยนต์ส่วนตัวออกไปจากศาลอาญารัชดา